สวัสดีครับผมนายหางแดง ผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องเคยผ่านการทำฟันกันมาแล้วตั้งแต่เด็ก แต่น่าจะไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับประสบการณ์ดีๆกลับมาเพราะเครื่องมือหลายๆอย่างของหมอฟันมันมีไว้เจาะขูดและตัด แต่มันจะเป็นยังไงถ้าเครื่องมือเหล่านั้นตกไปอยู่ในมือของคนโรคจิตที่ไม่สามารถควบคุมสติและอารมณ์ของตัวเองได้กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Dentist ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เป็นเรื่องราวของอลันหมอฟันที่มีฐานะร่ำรวยจากการเปิดคลินิกของตัวเองและเพราะฐานะที่มั่งคั่งมันจึงทำให้เขาได้สาวสวยอายุน้อยที่มีชื่อว่าแอนมาเป็นภรรยา ซึ่งแน่นอนว่าแอนไม่เคยรู้สึกรักอลันเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะตัวเธอหวังแค่ทรัพย์สินเงินทองและชีวิตที่กินหรูอยู่สบายเท่านั้น แต่ถึงแม้จะมีเงินทองให้ใช้ไม่ขาดมือเธอก็ยังต้องคอยรับมือกับความงี่เง่าของหมออลันอยู่ทุกวันเพราะอลันนั้นเป็นคนที่รักความเนียบและความสะอาดอย่างที่สุดเพียงแค่เสื้อมีรอยเปื้อนเล็กๆที่แทบจะมองไม่เห็นเขาก็จะเกิดอาการหงุดหงิดและบอกให้แอนเอามันไปซักใหม่ทันทีเท่านั้นยังไม่พอชุดที่เขาจะใส่ไปทำงานทุกวันมันจะต้องเป็นชุดที่เข้ากันและมีเครื่องประดับที่เข้ากันในทุกๆส่วนไม่อย่างนั้นเขาจะเกิดอาการโมโหและต่อว่าแอนอย่างรุนแรง และเพราะความงี่เง่าของอลันมันจึงทำให้แอนเกิดความเบื่อหน่ายและแอบเล่นชู้กับแมทที่เป็นคนล้างสระน้ำแต่ถึงอลันจะเป็นคนงี่เง่าแค่ไหนเขาก็ไม่ใช่คนโง่ที่จะดูไม่ออกว่าเมียของตัวเองกำลังนอกใจอลันจึงทำทีว่าออกไปทำงานและแอบกลับเข้ามาในบ้านเพื่อดูให้หายคาใจ และเขาก็ได้เห็นว่าแอนกำลังปะทะร่างกายกับแมทอยู่ที่ริมสระน้ำซึ่งมันก็ทำให้อาการป่วยทางจิตของอลันที่มักจะเห็นภาพหลอนและควบคุมตัวเองไม่ได้กลับมาอลันจึงหยิบปืนขึ้นมาและขับรถตามแมทไปจนถึงบ้านอีกหลังแต่เมื่อมาถึงเขากลับพบว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของพอลล่าที่เป็นเพื่อนของแอนและเธอก็มีความสัมพันธ์กับแมทเช่นเดียวกันและนั่นมันก็ทำให้อลันได้รู้ว่าพอลล่าคนนี้นี่เองที่เป็นคนแนะนำแมทให้กับแอน แต่ในตอนนั้นหมาที่พอลล่าเลี้ยงไว้ก็วิ่งออกมากัดแขนของอลันจนทำให้เขาต้องยิงมันด้วยปืนที่อยู่ในมือและแอบกลับเข้ามาที่คลินิกโดยไม่ให้ใครรู้ ซึ่งในระหว่างนั้นอาการหลอนของอลันก็เริ่มรุนแรงขึ้นแต่เขาก็ยังคงตีหน้ายิ้มและออกไปทำฟันให้กับคนไข้ที่มานั่งรออยู่แล้วหลายชั่วโมงโดยคนแรกก็คือหนุ่มน้อยโจดีที่แม่เขาพามาตรวจฟันแท้ตามปกติแต่เมื่ออลันทำการตรวจฟันได้เพียงไม่นานอาการหลอนของเขาก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นจนทำให้อลันมองเห็นฟันของโจดีเป็นฟันที่ผุและมีคราบดำอยู่ทั่วทั้งปากซึ่งนั่นมันก็ทำให้อลันที่เป็นคนรักความสะอาดจึงเกิดอารมณ์โมโหและหงุดหงิดมากขึ้นไปกว่าเดิมเขาจึงออกแรงกดเครื่องมือที่มีปลายแหลมแทงเข้าไปในเหงือกของโจดี้จนเลือดทะลักออกมา และหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้อลันต้องรีบกินยาระงับประสาทและมานั่งสงบสติอารมณ์อยู่ในห้องทำงานโดยในระหว่างนั้นอลันก็นึกขึ้นมาได้ว่าวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานเขาจึงโทรบอกให้แอนเข้ามาหาที่คลินิกเพราะเขาได้เตรียมเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้เธอในคืนนี้และเมื่อถึงเวลานัดแอนที่แต่งตัวจัดเต็มเพื่อเอาใจอลันก็มาถึงแต่สิ่งที่เธอได้เห็นมันไม่ใช่ดินเนอร์สุดหรูหรือของขวัญกล่องใหญ่แต่มันเป็นห้องทำฟันสุดหรูที่เขาสร้างมันขึ้นมาเพื่อไว้ทำฟันให้เธอโดยเฉพาะอาลันอ้อนวอนให้แอนลงไปนั่งที่เก้าอี้เพราะเขาสั่งทำมันขึ้นมาเพื่อเธอเพียงคนเดียวแต่ทันทีที่แอนทิ้งตัวลงอาลันก็ใช้ผ้ามารัดคอของเธอเอาไว้และจับเธอรมแก๊สจนไม่สามารถขยับตัวได้จากนั้นอาลันก็มัดแอนติดเอาไว้กับเก้าอี้และผ่อนปริมาณแก๊สให้น้อยลงเพื่อให้เธอได้รับความเจ็บปวดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อาลันค่อยๆถอนฟันแอนออกช้าๆทีละสี่ทีละสี่ จนในที่สุดแอนก็ถูกถอนฟันออกจนหมดปากโดยไม่มีการใช้ยาชาเลยแม้แต่เข็มเดียวซึ่งนั่นมันก็ยังไม่ได้ทำให้อาลันสาแก่ใจเขาเลยใช้เครื่องมือทำฟันตัดลิ้นของเธอออกมาด้วยทั้งยวง ในเช้าวันต่อมาแมทที่เป็นคนล้างสระน้ำก็ย้อนกลับมาที่บ้านของอาลันอีกครั้งเพื่อทำงานที่ค้างเอาไว้ต่อให้เสร็จแต่เมื่อมาถึงแมทกลับได้เห็นใบหน้าของแอนที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและปากที่ถูกดึงเอาฟันกับลิ้นออกไปจนหมด ซึ่งนั่นมันก็ทำให้แมทตกใจจนทำอะไรไม่ถูกและโดนอลันที่ย่องมาด้านหลังปาดคอและกระหน่ำฟันจนขาดใจตายเพื่อแก้แค้นที่แมทแอบมาเล่นชู้กับภรรยาของเขา ในเช้าวันต่อมาพอลล่าที่เป็นเพื่อนของแอนก็เดินทางมาทำฟันที่คลินิกตามที่อลันได้นัดเธอเอาไว้และเมื่อถึงเวลาทำฟันโดยความแค้นที่พอลล่าเป็นคนแนะนำแมทให้กับแอนอลันจึงได้ใช้หัวกรอฟันขนาดใหญ่ปั่นเข้าไปที่ฟันกรามของพอลล่าแบบไม่ยั้งจนทำให้ฟันซี่นั้นเกือบจะแตกละเอียดแต่เจสสิก้าที่เป็นผู้ช่วยก็สังเกตเห็นว่านี่มันไม่ใช่เรื่องปกติเธอจึงได้ขอคุยกับอลันเป็นการส่วนตัวว่าทำไมเขาถึงทำกับคนไข้แบบนี้ แต่อลันกลับบอกว่าตัวเขาเองนั้นเป็นหมอเจสสิก้าจะมารู้ดีกว่าเขาได้ยังไงจากนั้นอลันก็เอ่ยปากไล่เธอออกจากงานเจสสิก้าที่เห็นพฤติกรรมหลายๆอย่างของอลันเธอจึงบอกว่าเธอจะแฉเรื่องทั้งหมดว่าเขาเคยลวนลามคนไข้ที่เป็นผู้หญิงและยังมีเรื่องที่เขาเจาะฟันคนไข้จนเละอีกด้วยเมื่ออลันได้ยินแบบนั้นเขาจึงใช้ถุงน่องของคนที่เขาเคยลวนลามมารัดคอเจสสิก้าจนสิ้นใจตายเป็นจังหวะเดียวกับที่บิลเจ้าหน้าที่ตรวจทรัพย์สินจากรัฐบาลได้เข้ามาหาอลันเรื่องที่เขาหลบเลี่ยงภาษีและขู่ว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับทางรัฐอลันจะโดนภาษีย้อนหลังและค่าปรับหลายล้านบาทฉะนั้นถ้าไม่อยากจะเสียเงินมากขนาดนั้นก็ต้องยอมจ่ายเงินให้เขาจำนวนหนึ่งและทำฟันให้เขาฟรีตลอดชีวิต แต่ในระหว่างที่กำลังจะเริ่มทำฟันบิลกลับพูดแต่เรื่องของเมียอลันแบบเสียหายหายอลันที่กำลังสติแตกจึงจัดการยัดที่ง้างปากเข้าไปก่อนจะถ่างมันออกจนปากของบิลฉีกและใช้เครื่องกรอฟันเจาะเข้าไปที่ฟันและเหงือกของบิลแบบสดๆแต่ด้วยความเจ็บปวดที่ปากถูกฉีกออกบิลจึงไม่สามารถควบคุมลิ้นของตัวเองได้และมันก็เข้าไปขวางทางเครื่องมือของอลันจนทำให้อลันสติแตกมากขึ้นไปกว่าเดิมและใช้เครื่องมืออันเดียวกันนั้นเจาะลิ้นของบิลที่เข้ามาขวางทางจนเละ และในตอนนั้นคาเรนที่เป็นพนักงานอีกคนก็กำลังตามหาตัวเจสสิก้าที่ถูกอลันฆ่าตายแต่คาเรนก็ได้มาเห็นบิลที่กำลังถูกทรมานซะก่อนมันจึงทำให้เธอถูกอลันฉีดอากาศอัดเข้าไปในเส้นเลือดจนทำให้เธอหัวใจวายตายแต่ในขณะที่อลันกำลังยุ่งอยู่กับการฆ่าคนพนักงานหน้าห้องก็ส่งคนไข้อีกคนเข้ามาโดยคนไข้รายนี้มีชื่อว่าซาร่าเธอเป็นสาววัยรุ่นที่ต้องการถอดเหล็กดัดฟันออกอลันจึงรีบเก็บหลักฐานทั้งหมดและพาซาร่าไปทำฟันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เมื่ออลันถอดเหล็กดัดฟันของซาร่าออกแล้วเขากลับเห็นฟันของซาร่าเน่าไปทั้งปากและพูดกับเธอว่ามันช่างน่าเศร้าที่ฟันเหล่านี้จะต้องผุและเน่าไปในสักวันเพราะฉะนั้นหมอจะช่วยให้เธอไม่ต้องทุกข์ทรมานจากนั้นอลันก็ควักปืนออกมาจากกระเป๋าและจ่อไปที่ปากของซาร่า แต่ซาร่านั้นมาเพื่อถอดเหล็กดัดฟันมันจึงทำให้เธอไม่ต้องถูกดมแก๊สเหมือนกับคนอื่นๆและมีแรงมากพอที่จะต่อสู้และหนีอลันออกมาได้ แต่สุดท้ายซาร่าก็ถูกอลันจับตัวเอาไว้ได้ด้วยความกลัวและความไร้เดียงสาซาร่าจึงได้พูดออกมาว่าเธอจะยอมไม่กินขนมและจะแปรงฟันทุกวันวันละสามครั้งซึ่งทันทีที่อลันได้ยินแบบนั้นมันก็ทำให้เขาถึงกับน้ำตาไหลออกมาเพราะซาบซึ้งที่ซาร่าจะดูแลฟันของตัวเองอย่างดี จากนั้นอลันก็ทิ้งซาร่าเอาไว้ที่คลินิกและเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยที่เขาสอนอยู่ โดยในระหว่างนั้นตำรวจที่ได้เจอศพของแมทและแอนที่ถูกถอนฟันจนหมดปากก็ระดมกำลังกันมาที่คลินิกเพื่อจับตัวอลัน อีกด้านอลันที่มาถึงมหาลัยก็เกิดอาการคลั่งถึงขีดสุดเขาสั่งให้นักเรียนทุกคนถอนฟันคนไข้ออกทุกซี่พร้อมกับใช้ปืนยิงใส่นักเรียนคนหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บแต่เมื่อตำรวจตามมาเพื่อจับตัวอยู่ๆอลันก็เห็นภาพหลอนเป็นคนที่เขาฆ่าและทรมานจนทำให้เขาถูกตำรวจจับตัวได้อย่างง่ายดาย และหลังจากนั้นอลันก็ถูกส่งตัวไปอยู่ในโรงพยาบาลบ้าพร้อมกับอาการที่คิดว่าตัวเองกำลังรักษาคนไข้อยู่ตลอดเวลา ในทางกลับกันอลันก็กลายเป็นคนที่กลัวการทำฟันไปซะเองเพราะเขาจะเห็นภาพหลอนเป็นคนที่เขาฆ่าและทรมานมาทำฟันให้เขาในทุกๆครั้ง และหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้อยากจะไปทำฟันซะตอนนี้เลยไหม ถ้าคลิปนี้ฟังดูแล้วเหมือนรีบๆพูดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบ้านของผมไม่มีแอร์และเป็นจุดที่แดดส่องโดนแบบเต็มๆเรียกได้ว่าร้อนเหมือนอยู่ในเตาอบจนขณะที่ผมกำลังอัดเสียงอยู่ตอนนี้ผมก็รู้สึกปวดหัวแบบสุดๆขอเสริมนิดนึงนะครับตอนเด็กๆผมก็ต้องอุดฟันหลายซี่เพราะมันเริ่มผุซึ่งหลายๆครั้งมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีมาโดยตลอดแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรผิดพลาดในตอนที่หมอกำลังเจาะฟันผมอยู่นั้นอยู่ๆยาชามันก็หมดฤทธิ์ไปดื้อๆแน่ละผมร้องลั่นและดิ้นไปมาไม่ยอมให้หมอทำต่อแต่ที่เลวร้ายที่สุดก็คือไม่มีหมอหรือพยาบาลแม้แต่คนเดียวที่จะเอะใจคิดว่ายาชามันหมดฤทธิ์ จนสุดท้ายผมก็เดินออกมาจากห้องทำฟันพร้อมกับน้ำตานองหน้าและเกลียดการทำฟันไปตลอดชีวิตแต่ไม่ได้เกลียดเพราะกลัวเจ็บแต่เกลียดที่หมอไม่เชื่อว่ากูเจ็บจริงๆสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ